ผมเอามาทดลองขับบนถนนใหญ่ด้านนอกนะครับ อัตราเร่ง การตอบสนองทำได้แบบดีเลยนะ ช่วงล่างก็ปกติเลยนะครับศูนย์ยังได้อยู่เลย ถ้าไม่คาดหวัง 100% นะครับรถมือ2คันนี้ผมตีให้ประมาณ 80% ทางตรง เกียร์ 5 โค้งด้านซ้ายนะครับเดี๋ยวผมจะลองสาดโค้ง ซ้าย ทางตรงอัตราเร่ง บูทมาไวเลย เกียร์ 3 เกียร์ 4 ด้านหน้าจะมีเนินลูกระนาด แต่เบรกนิดนึง ลงมาก็เลี้ยวขวา ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ผม เดียวธนัทก่อนอื่นต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะมาแนะนำรถกระบะ ราคาประหยัด rare item นะครับกับ Isuzu Gold Series 2.5 Hi-lander นะครับรถปี 07 จดปี 08 ตัวรถจะเป็นสีบรอนซ์ทอง รถสวยเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่าโอ้โหรถนี่พร้อมมากเลยราคาไม่แพงวันนี้ราคาไม่เกิน 200,000 บาทนะครับได้ Isuzu Gold Series เอาไว้ใช้งาน เดี๋ยวเรามาตรวจสอบโครงสร้างนะครับฝั่งด้านขวากันเลย 1 2 3 4 ไม่ได้ใบหวยนะครับสีเสมอกันตัวนี้จะเป็นตัวยกสูงนะครับจะมีคิ้วล้อขนาดใหญ่ บันไดข้างนะครับเดิมมาจากโรงงานเลยกระจกมองข้างปรับพับด้วยระบบไฟฟ้าสัญลักษณ์สติกเกอร์ Hi-lander เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วถ้าชอบฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับรถยนต์มือสองฝากระโปรงนะครับสีเดิมนี่สีใสฉ่ำวิ้งมันจะมีรอยสะเก็ดหินนิดหน่อยนะครับจุดถึง2จุดบริเวณฝากระโปรงด้านบนไฟหน้าโค multi-reflector นะครับหลอดไฟจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ ตัวนี้จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ สัญลักษณ์ isuzu นะครับโลโก้จะเป็นสีทอง ตัวนี้จะเป็น Gold Series เพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับระบบความปลอดภัยไฟตัดหมอกนะครับแบบกลมเดิมจากโรงงาน ไฟทั้งซ้ายและขวานี่ ไม่มีน้ำเข้านะครับสภาพนี่พร้อมใช้งาน ไม่คุยเยอะนะครับรถราคาไม่เกิน 200,000 ได้รถกระบะพร้อมใช้คันนี้ ตัวรถเนี่ยอุบัติเหตุหนักไม่มีนะเรารับประกันโครงสร้างคันนี้ลูกค้าใช้ไปตรวจพบตรวจสอบย้อนหลังรถพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือตัดต่อมานะครับของเรานี่รับซื้อคืนเต็มจำนวนโครงสร้างฝั่งด้านซ้าย 1 2 3 4 สีเสมอกันนะครับตัวด้านหลังนี่จะมีสัญลักษณ์สติกเกอร์ D-Max Gold Series บังโคลนล้อขนาดใหญ่ เคาะให้ดู นะป้องป้องป้องเลยตัวถังนี่เดิมบางเลยนะครับ ส่วนตัวกาบข้างนะครับตัวกระบะเนี่ยเม็ดอาร์คแบบนี้ รอยสปอตอันนี้มันจะเดิมๆจากโรงงาน นะครับตัวนี้จะสื่อว่าไม่เคยเปลี่ยนรถเดิมๆนะครับเคาะมันจะดังประมาณนี้เลย ช่องแคบแล้วก็ประตูด้านซ้าย แก้มด้านหน้า บันไดข้าง อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับ กระจกมองข้าง ไฟไม่มีแตกนะเลนส์ใสอยู่เลยป้ายภาษีปี 68 กระจก ด้านบนนะครับหลังคาเสาอากาศ แล้วก็ตัวยางรางน้ำตัวนี้ ตัวขอบหลังคานะครับกระจกนี้ไม่มีปูดนะน้ำไม่มีเข้า ที่ปัดน้ำฝนเราเปลี่ยนมาให้เรียบร้อย รถคันนี้นะครับสีเดิมเกือบทั้งคันเลยนะมีเก็บสีเก็บงานมาเป็นชิ้นๆแค่นั้นเอง ล้อแม็กคู่ตัว นะครับขอบ16นิ้ว แม็กก็จะมีริ้วรอยผ่านการใช้งานมาประมาณนี้ นะครับหาคนที่รับได้นะรถมือ2สภาพไม่ 100% คันนี้ผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ 80% นะครับสภาพไม่เต็มร้อยนะ ยางจะเป็นยางโอตานิขนาดยาง245 70 R16 ยางปี 2020 นะครับปีมันจะลึกไปหน่อยแต่ดอกเนี่ยช่วงหลังๆเนี่ยผมว่าเจ้าของเขาไม่ค่อยได้ใช้ดูความลึกของขนาดยางสิเนี่ยนะครับ ประมาณนี้เลยยังไม่มีแตกรายงานนะครับ ของเรานี่ทำคาสปานะครับเก็บงานเก็บความพร้อมนะครับให้รถเนี่ยมันพร้อมใช้ ซุ้มล้อด้านหน้าแบบนี้เดี๋ยวผมจะ แผ่นกล้องให้ดูด้านล่างนะครับ คัสซีนี่สวยๆเลย คัสซีไม่มีผุไม่มีดาม เลขคัสซี ตำแหน่งนี้ อันนี้ครับ อ่ะแผ่นกล้องสัก180องศา ตรวจสอบช่วงล่าง ตามนี้เลย นะครับบริเวณด้านหน้า แล้วก็ล้อฝั่งด้านขวา คัสซีไม่มีผุนะครับไม่มีดามด้วยเราทำคาสปาปรับสภาพมาให้พร้อมใช้งานเฟืองท้ายเดิมๆแหนบบรรทุกไม่มีนะครับเฟืองท้ายไม่เคยเปลี่ยนนะรถไม่เคยบรรทุกหนักนะครับคัสซีสวยๆแบบนี้เลยบันไดข้างอยู่ครบ หัวเรือนะครับด้านหน้าและด้านหลังนี่ไม่มีแตกนะรุ่นนี้ไอตัวบันไดด้านหลังเนี่ยมันชอบหักนะครับอันนี้เจ้าของเนี่ยคาดว่าน่าจะใช้รักษา พอสมควรเลย สี วิ่งเลยลักยิ้มมีนิดหน่อยนะครับบริเวณประตู เนี่ยประมาณนี้ ผมแพนให้ดูใกล้ๆนะครับผมแบบ เน้นลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ คุณลูกค้าที่สนใจเนี่ย ทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดนะผมก็ขายนะแต่ถ้าเกิดต่างจังหวัดนี้เราก็มีบริการจัดส่งเนี่ย พยายามที่จะตรวจสอบให้ดูทุกซอกทุกมุม เดิมก็ว่าเดิมโดนก็ว่าโดนนะเราขายแบบ ไม่เฟกไม่อวยนะครับขายแบบตรงไปตรงมา บอกสภาพกันให้รู้กันไปเลยนะครับจุดไหนมีข้อดีและข้อด้อยตรงไหนเนี่ย บอกชัดเจนไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทั้งสองฝ่าย ไฟเบรกดวงที่3นะครับกระจกไล่ฝ้า อ่ะเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ ตัวถังด้านซ้ายนี่ เห็น ลักยิ้มไหมครับมันจะมีนิดหน่อย เนี่ยริ้วรอยประมาณนี้ หาคนที่รับได้เลย นะครับ ไฟท้ายนี่เลนใสน้ำไม่เข้ากันชนด้านหลังจะเป็นโครเมียมขึ้นรูปด้วยยูริเทนสีดำมันจะมีรอยบุบ แบบนี้ นะครับกันชนไม่ได้เปลี่ยนให้เราขายตามสภาพ กระบะท้ายนะครับสัญลักษณ์โลโก้ isuzu มือจับฝาท้ายจะเป็นแบบ One Touch One Open แม็กไลเนอร์ ตรงรุ่นนะครับ isuzu เดิมจากโรงงานติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะรถกระบะมันจะบรรทุกหนักบรรทุกมากบรรทุกน้อย ตรวจสอบได้จากตัวพื้นลอนพวกนี้ นะครับถ้ามันมีการขูดขีด ถลอกแตกแสดงว่ารถเนี่ยมันผ่านการใช้งานมาหนักนะครับแต่คันนี้ถือว่าผ่านการใช้งานมาพอสมควรแต่ว่ารถไม่โทรมนะครับโครงสร้างด้านหลัง มุมกระบะฝั่งด้านขวาเม็ดอาร์คเดิมๆอยู่ครบ ฝาท้ายเดิมซีลตะเข็บไม่มีการเปิดแกะนะครับแต่อย่างใดเลยลอนกระบะด้านล่าง ขี้ฝุ่นนี่กลางอยู่เลย ลอนไม่มีบุบนะไม่มีโดนกระแทกแน่นอน ส่วนตัวโครงสร้างหลักด้านท้ายนะครับฝั่งด้านซ้าย ฝาท้าย ตามนี้เลยเดี๋ยวให้ดูช่วงล่างก่อน ช่วงล่างนี่เราปรับสภาพมาให้นะครับ ยางอะไหล่นี่คาดว่ายังไม่เคยลงพื้นเลยนะดูจากเส้นสีแดงเห็นไหมครับ ตัวนี้ยางอะไหล่เดิมๆติดมาจาก โรงงานเลย เดี๋ยวให้ดูลอนกระบะด้านล่างเห็นไหมครับ ลอนตัวนี้ถ้ารถเนี่ยมันผ่านการใช้งานมามันโดนกระแทกนะหรือโดนบรรทุกหนักๆเนี่ยลอนกระบะมันจะโดน มันจะบุบ มันจะเสียรูป นะครับปิดกระบะไลเนอร์มันจะมองไม่เห็นนะ ผมแผ่นให้ดูแบบจะๆแบบนี้เลย ท่อไอเสียแหนบ เฟืองท้าย นะครับ ประมาณนี้เลยนะ หาคนที่รับได้สภาพไม่ 100% นะครับออกตัวไว้ก่อนเลย Isuzu D-Max Gold Series คันนี้นะครับผมขายตามสภาพแต่ผมปรับสภาพมาให้รถนี้พร้อมใช้นะครับ อุปกรณ์ตัวไหนที่มันเสื่อมสภาพเนี่ยเราก็ทำการเปลี่ยน แต่ของเราเนี่ยรับประกันโครงสร้างรถไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือตัดต่อมาเรายินดีนะครับลงรายละเอียดสลักไว้ในสัญญาซื้อขายได้เลยนอกจากนั้นนะครับผมรับประกันการโอนนะโอนไม่ได้เนี่ยเราคืนเงินให้เต็มจำนวน เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับต้องการหารถกระบะเอาไว้ใช้สักคันหนึ่งสภาพพอใช้ได้นะราคาไม่เกิน 200,000 เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับคันนี้ กุญแจรีโมทมีมาครบ ล็อก unlock เดี๋ยวผมจะพามาตรวจสอบสภาพภายในของเรานี่ทำ car spa นะครับเก็บงานปรับสภาพฟื้นฟูให้รถเนี่ยมันสวยนะครับให้มันพร้อมใช้คนที่ได้ไปเนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ แผงประตูด้านข้างนะครับตัวนี้จะมีตัวกระจกไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างปรับด้วยระบบไฟฟ้าแผงนวมด้านข้างอันนี้เราทำคาสปามาให้เรียบร้อยมือจับจะเป็นแบบโครเมียม โครงสร้างนะครับรถสวยเดอะสมาร์ทคาร์จะดึงขอบยางให้เพื่อนๆได้ตรวจสอบ รถถ้ามันไม่มีนะครับเม็ดอาร์คพวกนี้ แสดงว่ามันปิดจากสีโป๊ รถมันมีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำหรือตัดต่อมานะครับแต่ถ้าเกิดรถเดิมๆเนี่ยรอย spot พวกนี้ นะครับมันจะเรียบเสมอกันแบบนี้ มันต้องอยู่ครบ เวลาเราเอามือลูบจับหรือสัมผัสไปเนี่ยมันจะต้องไม่สากมือถ้าสากมือแสดงว่ามันมีการซ่อมทำสีมาใหม่ นะครับอันนี้เดิมๆเลย นอกจากนั้นดูไล่เรียงตัวนี้นะครับตัวน็อตแก้มที่ผมชี้น็อตตัวนี้ เบอร์ 10น็อตเดิมน็อตไม่มีขยับไล่เรียงลงไปด้านล่างนะครับตัวนี้ชายบันไดเนี่ยจะมี scuff plate เป็นโครเมียมตรงรุ่นติดตั้งมาจากโรงงานเลย นี่ กิ๊บกิ๊บแบบนี้เลยสภาพเนียนๆแบบนี้เลย นะได้ไปนี่ก็เอาไปใช้งานได้ตามปกติเลยดูแลรักษา maintenance ตามอายุการใช้งานได้เลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรถมือสองนะปีมันต่ำนิดนึงนะครับมันประมาณ10กว่าปีแล้วมันก็ต้องเผื่อ อาการ บ้างบางส่วนนะครับก็คือเผื่อซ่อมบ้างไม่ใช่ว่ามันจะ 100% ซะทีเดียวนะครับอันนี้ผมขอบอกเอาไว้เลยนะ ผ้าสักหลาดหลังคาด้านบนนะครับเป็นผ้าสีเทา ผ้ายันรอยเจิมไม่มีเลยนะครับไฟส่องแผนที่ นะที่ใส่แว่นตาอุปกรณ์ทุกอย่างไม่มีแตกหัก ยังใช้งานได้แบบปกติเลย นะครับเราเน้นเป็นรถเดิมๆรถบ้านนะครับเราจะไม่เน้นรถแต่ง นะ คอนโซลด้านบนนะครับช่องแอร์ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นสีเมทัลลิก ตัวนี้ยังไม่มีถุงลมนิรภัยนะครับส่วนคอนโซลกลาง ก็จะเป็นช่องแอร์แบบกลมนะครับ จะมีสวิตช์ ตัวที่ใส่นามบัตร แล้วก็วิทยุตัวนี้จะเป็นแบบ built-in จากโรงงาน ตัวนี้ volume ก็อาจจะดึงปุ่มนิดนึง เบา เปลี่ยนช่องความถี่ FM AM นะครับเดี๋ยวขอปิดเครื่อง วิทยุก่อนแล้วกันเนอะเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่องด้านล่างจะเป็น สวิตช์ Air Bit Analog นะครับปุ่มสวิตช์ ไม่มีสึกนะ มันก็จะมีริ้วรอยผ่านการใช้งานมาเดี๋ยวผมจะลองเปิด 1 ความแรง 1 2 3 4 ฟูเลย แอร์เย็นนะครับ ด้านล่างก็จะมีที่จ่ายกระแสไฟ 12 โวลต์ อ่ะเดี๋ยวเลื่อนมาด้านบนนิดนึง พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง นะครับสีดำ โลโก้สัญลักษณ์ isuzu สีทองตรงกลางถุงลมนิรภัยไม่มี พวงมาลัยเนี่ยมันก็จะมีริ้วรอย รอยสึก แบบนี้นะครับแต่ ตัวหนังไม่มีขาดนะ เลขไมล์ 240,000 กิโลนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะผมว่ารถกระบะคันนี้ก็ถือว่าผ่านการใช้งานมาพอสมควรเหมือนกัน เดี๋ยวจะลองเร่งเครื่องนะครับ ปล่อย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองออกไปด้านนอกจะลองกดคันเร่งจะให้ดูควันท่อไอเสียด้านหลัง มีควันออกเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ไหลนะครับอันนี้ถือว่าปกติ ผ้าเบาะเดิมจากโรงงานสีดำนะครับตรงกลางก็จะดีไซน์เย็บลายกราฟิก ผ้าไม่มีขาดฟองน้ำไม่มีเปื่อย แต่มันจะมีริ้วรอย นะครับเกิดจากการใช้งาน ผ้าเบาะฝั่งด้านขวานะครับคือฝั่งด้านคนขับ ตัวนี้ปีกเบาะไม่มีเปื่อยเลยนะเราเก็บงานมาให้ทำคาสปามาให้รถน่าใช้มากเลยคันนี้นะครับถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ isuzu นะตัวนี้ Gold Series นะครับในงบราคาไม่เกิน 200,000 บาท คันนี้ผมขายไม่แพงนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดู ใต้ขอบพวงมาลัยเหล็กซิงค์ตัวนี้น็อตเบอร์10 4ตัวเห็นไหมครับ ตัวเหล็กตัวนี้มันไม่ได้ผ่านการชุบน้ำยากันสนิมนะ เวลาน้ำเข้าหรือน้ำท่วมมานะครับมันจะขึ้นเป็นคราบสนิม ให้เห็นชัดเจนเลยแต่คันนี้ผมบอกเลยนะครับผมรับประกันรถไม่มีน้ำท่วมแน่นอน พรมด้านล่างไม่มีขาดนะครับไม่มีขาดตัวช่องเกียร์ อุปกรณ์ทุกอย่าง ใช้งานได้แบบปกติแต่มันจะมีการเสื่อมสภาพอย่างเช่นหัวเกียร์ตัวนี้นะครับสีมันก็จะ ถลอกนิดหน่อย นะคอนโซลกลาง นะครับเก๊ะใส่ของ ไม่มีแตกหักตำแหน่งเบรกมือนะครับตัว ที่ใส่ของนะครับหรือตัว เก๊ะ เท้าแขน อันนี้ด้านบนมันจะมี2ชั้นแล้วก็ด้านล่าง นะครับ ส่วนตัวเบาะแคปด้านหลัง ตัวนี้แคปยังเปิดไม่ได้ พนักพิงด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวนั่งตัวนี้ฐาน ที่นั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างเลย หนังจะเป็นเย็บด้วยด้ายสีดำ นะครับผ้ายาง แบบถาดติดตั้งมาครบไล่ฝ้า นะฟิล์มรอบคันเนี่ยผมดูจากสายตาเนี่ยน่าจะประมาณสัก 40% บานหน้าก็ติดคาดประมาณ7นิ้ว ล้อแม็กด้านหลังนะครับมันจะมีริ้วรอย แบบนี้เลยล้อแม็กขอบ16เจ้าของเก่าเนี่ยเขาติดซุ้มล้อพลาสติกนะครับ เอาไว้ให้เรียบร้อยเลย อ่ะแผ่นกล้องให้ดู ตัวคัสซี ผมอยู่ฝั่งด้านขวานะครับอ่ะแผ่นให้ดูด้านหน้า แล้วเดี๋ยวผมจะ ปรับกล้องนะครับให้ดู เฟืองท้าย บริเวณนี้ เดี๋ยวผมจะพามาดูฝั่งด้านซ้ายนะครับ แผงสวิตช์อุปกรณ์ไฟฟ้า ทุกอย่างใช้งานได้แบบปกติ ตัวนี้กระจกมองข้างปรับพับด้วยระบบไฟฟ้าแล้ว โครงสร้างฝั่งด้านซ้ายเม็ดอาร์คเดิมๆรอย spot ยังอยู่ครบ มือจับรูปสัมผัสไปยังเนียนอยู่เลยนะครับไม่มีสากมือนะอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่ส่วนตัวแก้มฝั่งด้านซ้ายน็อตเบอร์ 10 ตัวนี้ นะครับน็อตไม่มีขยับตัวไม่มีขยื่นผมจะสื่อว่ารถคันนี้เดิมๆสีเดิมนะครับมีเก็บสีริ้วรอยมาเป็นชิ้นๆเท่านั้น ช่องแอร์ คอนโซลด้านบนโหเนียนเลยกระจกด้านหน้านี้ไม่มีรอยแตกเลยนะครับ มันจะมีรอยสะเก็ดหินนิดหน่อยตรงนี้นะ ไม่น่าเกลียด คอนโซลด้านหน้า นะครับผ้าเบาะฝั่งด้านซ้ายไล่เรียงลงไป หัวเบาะนะครับตำแหน่งที่ พิงด้านหลัง นะเนียนใสๆสวยๆผ้าตึงเปี้ยฟองน้ำนี่ไม่มีเปื่อยรถพร้อมใช้งานนะครับเอาไปเก็บรายละเอียดนิดหน่อยอย่างเช่นกันชนด้านหลังนะแล้วตำแหน่งตัว safety belt ฝั่งด้านซ้ายตัวนี้มันจะไม่ดึงกลับ นะครับตัวนี้อันนี้ผมแจ้งรายละเอียดไว้เลยนะ อันนี้ไปเก็บงาน เอานิดหน่อยนะครับ นอกนั้นนี่ใช้งานได้แบบปกติเลยขับดีนะผมเอาไป test drive ไปทดลองขับมาแล้วอัตราเร่งการตอบสนองทำได้แบบดีเยี่ยมแต่ isuzu เนี่ยเครื่องยนต์เขาก็จะไม่เหมือนโตโยต้านะครับจะต้องรอรอบนิดหน่อย ใช้บันไดด้านล่าง D-Max นะเป็นสแตนเลสติดตั้งมาครบ ซอกประตูพรมพยางถาดท้าย ดูพรมดูพยางเนี่ยเห็นไหม ตรงรุ่นเลยโหเจ้าของเก่านี้รักษารถน่าดูนะ ให้สังเกตจุดเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับแสดงว่าเจ้าของเขาก็เอาใจใส่ดูแลนะครับเก็บของเก่าเอาไว้ให้แบบครบเลย นี่ ตัว ตำแหน่ง ด้านหลังก็คือช่องแคป นะครับที่นั่ง แผ่นให้ดูด้านบนอีกรอบนึง ผ้าสักหลาดไม่มีรอยเจิม นะครับ บันไดข้างฝั่งด้านซ้าย ให้ดูใกล้ๆ แต่ก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อย ประมาณนี้ เห็นไหมประมาณนี้ขอให้ตัวรถดีนะไม่ให้มีอุบัติเหตุหนัก นะครับเครื่องยนต์นี้คือใช้ได้ นะครับยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยคันนี้ ประมาณนี้ริ้วรอย ที่ไม่ได้เก็บเพราะว่าสีมันเดิมนะครับเวลาเก็บเนี่ยสีพวกนี้ถ้าเราเก็บเป็นชิ้นๆเนี่ยสีมันจะไม่เสมอกันเวลามองไปเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยแต่ถ้าเกิดรถสีเดิมๆเนี่ยเรามองไปเห็นไหม สีนี่มันจะแบบเสมอกันแบบนี้เลย รถคันนี้มี book service ครบเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยผมยังจะมีเล่มจดทะเบียน ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ตรวจสอบ ได้ด้วยนะครับ ของเรานี่ให้ดูได้ทุกคันนะ รถคันนี้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจนะ ควรที่จะตรวจสอบว่ารถมีเล่มสูญหายไหมเคยมีหยุดใช้มาหรือเปล่านะครับคันนี้บอกได้เลยว่ารถประวัติดี รถเดิมทีแล้วเนี่ยเป็นสามีโอนมาให้ภรรยานะครับที่อยู่เดียวกันนะ นามสกุลเดียวกัน แล้วก็ภรรยาเนี่ยเอามาขาย ล่าสุดก็จะเป็นผู้ครอบครองระดับที่2แต่ถ้าในเล่ม เป็นระดับที่4นะครับแต่2เจ้าของนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูรายการจดทะเบียน จดมกรานะครับ2551รถปีคศปี07เครื่องยนต์ 2005 ดีเซล นะครับอันนี้ เดี๋ยวให้ดูหน้า18ย้ำนะครับว่ารถคันนี้เล่มไม่มีสูญหายนะครับรถไม่เคยหยุดใช้ภาษีนี่ต่อทุกปี ให้ดูแบบนี้ นะครับไล่เรียงลงไปเลย เอกสารเล่มชุดโอนพร้อมนะครับรถนี่พร้อมโอนได้เลยป้ายลพบุรีคนซื้อก็สามารถเอาไปแจ้งย้ายนะครับเข้าจังหวัดนั้นๆได้เลย นะครับค่าโอนก็ไม่เท่าไหร่ประมาณ1,000 กว่าบาท ป้ายภาษีนะครับ หน้ารถ ป้ายภาษีปี68มกรา เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาตรวจสอบโครงสร้างหลักเริ่มจากฝากระโปรงด้านบนนะฝาเดิมฝาแท้สติกเกอร์ข้อควรระวังนี่ยังอยู่ครบเลย นะครับฝาเดิมๆเนี่ยพวกรอยสปอตรอยกลมๆพวกนี้ยังอยู่ครบซีลตะเข็บพวกนี้นะครับเดิมๆเห็นไหม เห็นตัวเขม่าพวกนี้ไหม นะครับอันนี้เดิมๆเลยนะ ตัวแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาจากโรงงาน น็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาน็อตไม่มีขยับนะครับด้านบน ด้านล่าง ซับนอกซับใน น็อตตัวนี้นะครับเดิมๆแบบนี้เลยเขม่ายังอยู่เลยนะเห็นไหมเขม่าตัวนี้มันเกิดมาจาก ความร้อนนะครับแล้วก็พวกขี้ฝุ่นเนี่ยเข้าไปสะสมอันนี้ล้างไม่ออก นะครับเดิมๆแบบนี้เลย กล่อง ECU หม้อกรองอากาศตัวนี้จะมีฝาครอบนะครับจะเป็นตัว 2.5 ดีเซลเทอร์โบ อันนี้เราเก็บงานมาให้เรียบร้อยเดิมทีไม่มีมานะเจ้าของเก่าเนี่ยเขาทำหายผมไปตามหาอะไรนะครับ เอามาใส่ให้จนครบเลย ไปซื้อมาใหม่ นี่ แผ่นกล้องให้ดูฝั่ง ด้านขวานะครับตัวเทอร์โบ แล้วก็ตัวคาน ด้านหน้านะครับหม้อน้ำพัดลม ไล่เรียงลงไปนะครับ คานหน้าเดิมๆเนี่ยดูไม่ยากนะครับถ้าเป็นรถ isuzu เนี่ย พวกคานพวกนี้นะครับร่องรูเหลี่ยมจะต้องไม่ผิดรูป นะแล้วตัวคานเนี่ยสีเนี่ย มันจะเก่ากว่าด้านนอกมันจะใหม่กว่าด้านนอกแสดงว่ารถมันมีการทำสีมาถ้าเป็นรถ isuzu นะครับมันจะมีแผ่นเพจ ตัวแผ่นเพจเนี้ยจะบอกตัวเลขคัสซีนะครับเลขเครื่องยนต์จะต้องตรงกับในเล่มคู่มือจดทะเบียนนอกจากนั้นเนี่ยตัวรีเวทสีดำแบบนี้ถ้ารีเวทเดิมๆเนี่ยจะต้องเป็นสีดำนะมันจะต้องไม่เป็นสีเงินนะถ้าเป็นสีเงินแสดงว่ารถมันมีการยิงเพจมาใหม่เวลาเราเอามือแตะด้านล่างนะครับมันจะต้อง ไม่มีความยาว ซะจนเกินไปนะครับมันจะต้องแบบ สั้นนะครับ เวลาจับแล้วเราจะรู้ อันนี้ก็คือเพจเดิม ซับด้านซ้ายนะครับโครงแขนฝั่งด้านซ้ายไล่เรียงลงไปเลย น็อตตัวนี้ นะครับ ตัวน็อตยึดฝากระโปรง น็อตไม่มีขยับเลย เห็นไหมครับเข้ามายัง จับอยู่เลย ระบบเบรก ABS เดี๋ยวผมจะลอง ชักก้านวัดน้ำมันเครื่องให้ดู นะตัวนี้ น้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับแต่ รถ isuzu นะครับปี 0708 เนี่ยมันจะมีไอแบบนี้ขึ้นมานะครับจะต้องเป็นอย่างนี้นะถ้าเป็นเครื่องคอมมอนเรลแท้เนี่ย นะครับอันนี้ถ้าเกิดใคร ถ้ามีความรู้หรือ รู้มากกว่าผมนะครับถ้าจะมองว่าเครื่องหลวมหรืออะไรอย่างนี้นะอันนี้ผมก็ไม่ฟันธงนะแต่ส่วนมากเนี่ยที่ผมจากประสบการณ์เนี่ยที่ผมซื้อรถ isuzu รุ่นนี้มาเครื่องมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ แต่จะต้องไม่มี ละอองน้ำมันกระเด็นออกมานะครับชักให้ดูแบบนี้ คอมเพรสเซอร์แอร์แบตเตอรี่นะครับจะเป็นของ FB แบตเตอรี่ฐานแบตทุกอย่างยังอยู่ครบ ช่วงสุดท้ายนะครับกับราคา isuzu Gold Series 2.5 Hi-lander ปี 08 คันนี้นะครับ ราคา 199,000 บาท ฟังไม่ผิดแน่นอนคันนี้ผมขายราคานี้นะครับผมไม่ลดให้นะผมขายราคานี้ผมขายเงินสดรถปีต่ำจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะครับไปเช็คดูก่อนได้นะครับผมขายราคาถูกที่สุดในเว็บ หาคนที่รับสภาพนี้ได้นะครับถ้าสนใจก็มาได้เลยนะ สามารถพาช่างมาตรวจสอบมา test ได้ นะครับของเรานี่ตั้งอยู่บริเวณสี่แยกรังสิตซิตี้ถนนรังสิตปทุมธานี อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับของเรานี่มีหน้าร้านชัดเจนถ้าผ่านมาถนนรังสิตปทุมธานีนะครับมุ่งหน้าตลาดพูนทรัพย์ที่ผมชี้นะครับซ้ายมือเนี่ยแยกแฟลตปลาทองผมเนี่ยจะตั้งอยู่บริเวณแยกแฟลตปลาทองกับอาชีวะปทุมธานีนะครับสามารถ search ใน Google พิมพ์เป็นแผนที่นะครับเดียวสมาร์ทคาร์รังสิตปทุมธานีได้เลย หรือเพื่อนๆถ้าผ่านมานะครับสังเกตหน้าร้านจะมีทีมป้าย สีน้ำเงินเหลืองนะครับเดียวสมาร์ทคาร์หารถคุณภาพดีได้ที่นี่ 069 4479 นะครับของเรานี่มีรถกระบะราคาประมาณหลักแสน2แสนนะครับมีทยอยเข้ามาอีกเป็นจำนวนมากนะเพื่อนๆท่านใดที่มีงบจำกัดต้องการรถสภาพดีๆนะครับก็ติดต่อมาทางเราได้เลยถ้ารีบก็โทรมานะครับถ้ากลัวรถไม่อยู่เนี่ยก็โอนจองเข้ามาก่อนได้เลย นะครับของเรานี่ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับแนะนำว่าให้ตรวจสอบข้อมูลจากใน YouTube ให้ชัดเจนก่อนนะครับโอนเงินจองนะครับเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับวันนี้ผมเดียวธนัทต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ